สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวจากแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องตำนานอมตะที่แบบว่า ทั้งซึ้ง ทั้งเศร้า อาจจะหลอนนิดๆ แต่ก็สนุกแล้วก็คุ้นเคยกันดีมากๆครับเรื่องแม่นาคพระโขนงนั่นเอง
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ เป็นเรื่องที่แบบอยู่กับคนไทยมานานมากจริง ๆ นะคะ มีเสน่ห์ตรงที่ว่าเล่ากี่ครั้งครั้งก็ยังน่าสนใจ วันนี้เราจะมาดูกันว่าอะไรคือแก่นจริง ๆ ที่ทำให้ตำนานนี้ยังจับใจคน โดยเฉพาะเรื่องความรักของแม่นาคนี่แหละค่ะ ที่มั่นคงมาก
งั้นเริ่มเลยนะครับ โครงเรื่องหลักๆ ที่หลายคนน่าจะพอจำได้ก็คือเรื่องความรักของนางนาคกับพ่อมากใช่ไหมครับ สามีเนี่ยต้องไปรบ
ๆ อือหือ
ทิ้งนางนาคที่กำลังท้องแก่ไว้ที่บ้าน แต่ว่าโชคร้าย นางนาคเสียชีวิตตอนคลอดลูกพอดี ที่เรียกว่าตายทั้งกลมนะครับ
ค่ะ ตายทั้งกลม
แต่ด้วยความรักความผูกพันกับสามี วิญญาณก็เลยยังไม่ไปไหนยังรอพ่อมากกลับมา
อืม จุดนี้แหละค่ะที่ทรงพลังมาก ๆ เพราะมันทั้งเศร้าทั้งผูกพัน เลยถูกเอาไปต่อยอดได้เยอะแยะเลยตั้งแต่สมัยก่อนนู้นเลยนะคะ เป็นละครร้อง ละครวิทยุ
ครับ
จนมาถึงยุคหลัง ๆ ก็เป็นหนังเป็นละครทีวีที่เราดูกันเนี่ยค่ะทำให้แม่นาคกลายเป็นตำนานผีที่คนไทยรู้จักดีที่สุดเลยก็ว่าได้ มีทั้งแบบที่เน้นน่ากลัวๆหน่อย
ใช่ใช่
มีแบบซึ้งๆดราม่า หรือบางทีก็เติมความตลกเข้าไปด้วย กลายเป็นเรื่องโปรดของหลาย ๆ คนไปเลยค่ะ
ฟังแบบนี้แล้วก็อดสงสัยไม่ได้นะครับว่า เอ๊ะ เรื่องนี้มันมีเค้าความจริงอยู่บ้างไหม หรือว่าเป็นเรื่องแต่งขึ้นมาทั้งหมดเลย
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะเรื่องนี้ก็เอ่อยังไม่มีข้อสรุปแบบชัดเจนนะคะ มีบันทึกเก่าอยู่ชิ้นหนึ่ง มาจากข้อเขียนของกสรกุหลาบ
อ๋อ ครับ
ท่านเป็นนักเขียนคนสำคัญสมัยรัชกาลที่ ห้า นะคะ ท่านอ้างว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงนะ ในสมัยรัชกาลที่ สาม แต่ว่าสามีชื่อชุ่มไม่ใช่มาก
อ้าว หรอครับไม่ใช่พ่อมาก
ใช่ค่ะ แล้วเรื่องผีๆที่น่ากลัวต่างๆ เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่ลูกๆของตาชุ่มเขาตันขึ้นมาเพื่อไม่ให้พ่อมีภรรยาใหม่อะไรแบบนั้นนะคะ
โห มีมุมนี้ด้วย แล้วชื่อพ่อมากที่เราคุ้นกันมากๆมากๆนี่มาจากไหนล่ะครับทีนี้
ชื่อมากเนี่ยนะคะ เริ่มเป็นที่รู้จักแล้วก็จำกันได้แม่นๆเลยจากบทละครร้องเรื่องอีนาคพระโขนงค่ะของกรมพระนราธิปประพันธ์พงษ์เมื่อประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า
อ๋อ ละครร้อง
ใช่ค่ะ บทละครเรื่องนี้ดังมากๆ มากๆจริงๆ แล้วก็เป็นต้นกำเนิดภาพจำหลายๆอย่างเลย เช่น ฉากที่แม่นาคยื่นมือยาวๆไปเก็บผลไม้
ฉากคลาสสิกเลยครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งตอนแรกสุดในบทละครน่ะคือมะเดื่อนะคะ ไม่ใช่มะนาว
อ้าวจริงเหรอครับ ผมจำได้แต่มะนาว
ค่ะ ตอนหลังๆ ค่อยมาเปลี่ยนเป็นมะนาว แล้วก็มีตัวละครชื่อขรัวเต๊ะ ที่แบบว่าเป็นต้นแบบของอาจารย์ปราบผีในเรื่องต่อๆมาด้วยค่ะ
โห น่าสนใจมากครับ แสดงว่าเรื่องเล่ามันมีหลายสายเลย ทั้งแบบที่เหมือนจะเป็นเรื่องแต่งขึ้นมา กับอีกทางที่ยืนยันว่าเป็นวิญญาณจริงๆ ทางหลังนี่เป็นยังไงต่อครับ
ค่ะ หลังจากยุคละครร้องที่อาจจะเน้นความบันเทิงสนุกสนานหน่อย ก็เริ่มมีงานเขียนอื่น ๆ ที่เล่าว่าแม่นาคเป็นวิญญาณจริง ๆ นะ ที่ยังอยู่เพราะความรักความผูกพันที่มันแรงกล้ามาก ๆ ต่อสามี
อืมอืม
อย่างเช่น นิยายคำกลอนของประภาศรี หรือเรื่องเล่าของขุนชานคดีช่วงประมาณปี สองสี่หกเจ็ด ถึง สองสี่เจ็ดหนึ่ง นะคะ เรื่องเล่ากลุ่มนี้จะเน้นไปที่ความรักที่ลึกซึ้งมาก ๆ ของแม่นาค แต่ก็แฝงความน่ากลัว ความเฮี้ยนที่เกิดจากความหวงแหนสามีด้วย
แล้วในฉบับที่เป็นวิญญาณจริง ๆ นี่แหละครับ ที่มักจะมีเรื่องของสมเด็จพระพุทธจารย์โตวัดระฆังเข้ามาเกี่ยวด้วยใช่ไหมครับ ว่าท่านเป็นคนมาปราบ
ถูกต้องเลยค่ะ มีเรื่องเล่าต่อๆกันมาแบบนั้นว่า ท่านได้นำกระดูกส่วนหน้าผากของแม่นาคมาทำเป็นเครื่องราง เรียกว่าปั้นเหน่งคาดเอว
อ๋อ ปั้นเหน่ง
ใช่ค่ะ เชื่อกันว่ามีพลังพิเศษอะไรแบบนั้น แต่เรื่องนี้ก็เอ่อถือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะตีความไปทางไหน สิ่งที่เป็นแกนหลักจริง ๆ ไม่เคยเปลี่ยนเลยก็คือ ความรักค่ะ ความรักที่แม่นาคมีต่อพ่อมาก มันมั่นคงแล้วก็ทรงพลังมากๆจริง ๆ
นี่นะครับ จุดสำคัญเลย ประเด็นเรื่องความรักนี่แหละ ที่ดูเหมือนจะถูกขยายความ แล้วก็เป็นจุดที่คนยุคหลังๆ ประทับใจมากที่สุดเลย ไม่ว่าจะมองแม่นาคในมุมน่าสงสาร น่าเห็นใจ หรือชน่ากลัว แต่ความรักนี่เด่นชัดตลอด
ชัดเจนมากค่ะ เป็นประเด็นที่ผู้สร้างหยิบมาเล่าได้ทรงพลังมาก อย่างหนังเรื่องนางนาคปี สองพันสี่สิบสอง จำได้ไหมคะ
จำได้ครับ ดังมาก
ใช่ค่ะ เรื่องนั้นก็เน้นมากๆ เรื่องความรักของคนสองคนที่แบบว่าความตายก็พรากไม่ได้ จนประสบความสำเร็จมากๆเลย หรือละครยุคใหม่ๆ ก็มีการตีความให้ลึกซึ้งขึ้นไปอีกว่า เบื้องหลังความดุความเฮี้ยนเนี่ย มันมีเหตุผลมาจากความรัก ความเจ็บปวด ความผูกพันที่มันซับซ้อนอยู่
การที่ถูกเอามาสร้างซ้ำๆตลอดในสื่อต่างๆ ทั้งหนัง ละคร ละครเวทีนี้ แสดงว่าต้องมีการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับยุคสมัยตลอดเวลาเลยสิครับ
แน่นอนค่ะ มีการปรับเปลี่ยนเยอะมาก ตั้งแต่หนังเรื่องแรกเลยนะคะ ที่เป็นหนังขาวดำเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า
โห เก่ามาก
เก่ามากค่ะ ก็มีการสร้างภาคต่อเติมเรื่องราวใหม่ๆ เข้าไปเรื่อยๆ บางทีก็มีแบบที่ไปไกลมากๆ อย่างแม่นาคอเมริกา หรือแม่นาคบุกโตเกียวก็เคยมีนะคะ
หา จริงเหรอครับ มีแบบนั้นด้วย
มีค่ะ อาจจะฟังดูแปลกๆหน่อย แต่มันก็แสดงให้เห็นว่าคนพยายามจะเล่าเรื่องนี้ในมุมใหม่ๆ อยู่เสมอ
จนมาถึงยุคเราๆอย่างพี่มากพระโขนงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อันนี้ก็ผสมผสานรสชาติได้แบบลงตัวมากๆเลยนะครับ มีทั้งรัก โรแมนติก ตลก แล้วก็มีหลอนๆนิดๆด้วย
ใช่เลยค่ะ
ใช้ภาษาทันสมัย คนก็ชอบกันถล่มทลายเลย
เป็นตัวอย่างที่ดีมากค่ะ ที่ชี้ให้เห็นว่าตำนานเนี้ยมันยืดหยุ่นจริง ๆ สามารถปรับตัวเข้ากับความคิด ความเชื่อ แล้วก็รสนิยมของคนในแต่ละยุคได้ ทำให้ไม่เคยเก่าเลยค่ะ
พอได้ฟังแบบนี้แล้วก็เข้าใจเลยครับว่าทำไมตำนานแม่นาคพระโขนงถึงยังอยู่ ยังประทับใจคนไทยมาตลอด อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องผี หรือความน่ากลัวอย่างเดียว แต่เป็นพลังของความรักนี่แหละครับ ที่มันมั่นคงไม่เสื่อมคลายจริง ๆ บวกการเล่าเรื่องที่ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตามยุคสมัยทำให้มันสะท้อนมุมมองของผู้คนในแต่ละช่วงเวลาได้น่าสนใจมาก
และนั่นอาจจะเป็นคำถามให้เราได้กลับไปคิดกันต่อนะคะว่า อะไรคือเสน่ห์ที่แท้จริงของเรื่องราวความรักข้ามภพที่ทั้งซึ้ง ทั้งเศร้าแล้วก็ชวนขนลุกนิดๆแบบนี้ ที่ทำให้ยังคงถูกเล่าขานต่อไปได้เรื่อยๆ ไม่รู้จบ บางทีอาจจะเป็นเพราะมันสะท้อนความปรารถนาลึกๆ ในใจของพวกเราทุกคนก็ได้นะคะ เกี่ยวกับความรักที่มันแข็งแกร่งมากๆ จนสามารถเอาชนะได้ทุกสิ่ง แม้กระทั่งความตายก็เป็นได้ค่ะ
ถ้าคุณชอบเรื่องลึกลับแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเอาไว้นะครับ เพราะครั้งหน้าเราอาจพาคุณไปเจอ ความจริงบางอย่างที่ไม่เคยถูกพูดถึง แล้วเจอกันในตอนหน้า อย่าลืมระวังเสียงที่ได้ยินอาจไม่ใช่แค่เสียงจากคลิปนี้ สวัสดีครับ